ช่อง bangpoo_Vintage ครับผมก็ขอสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะผม สำหรับ อี พี นี้ทางช่องก็จะมาเปิดจองพระปิดตารวยเหนือดวง หลวงปู่คีบธีรปัญโญ วัดป่าสุทธาวาสจังหวัดนครพนมให้พี่ได้บูชากันนะผม สำหรับพระปิดตารวยเหนือดวงหลวงปู่คีบธีรปัญโญ วัดป่าสุทธาวาส จังหวัดนครพนม ก็จะทำการพุทธาภิเษกในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับผม จากนั้น ทางวัดก็จะจัดแจกจ่ายวัตถุมงคลให้กับทางศูนย์จอง ก็ประมาณ สิ้นเดือนสิงหาคมครับผม ประมาณไปปลายเดือนนะ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาเปิดจองให้พี่ได้บูชากันนะผม เปิดจองลุ้นนะพี่นะ เปิดจองลุ้น ลักษณะองค์พระปิดตารวยเหนือดวงหลวงปู่คีบก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้ รายการลุ้น รายการเซอร์ไพรส์ต่างๆ ก็มีให้ลุ้นกันมากมายครับผม ผมบูชามาหนึ่งลังลุ้นก็ หนึ่งร้อยลุ้นครับผม หนึ่งลังก็มีหนึ่งร้อยลุ้น พระปิดตารวย เหนือดวงจะสร้าง ห้าสิบเก้า ลังครับผม จะสร้างเพียง ห้าสิบเก้า ลังสำหรับลังลุ้นนะ ถ้าเป็นลัง ลัง วี ไอ พี หรือว่าลังนำฤกษ์อ่ะจะสร้างเพียง สิบแปด ลัง แต่อันนี้เป็น รายการลังลุ้นนะพี่นะ รายการลังลุ้นแบบธรรมดาที่ไม่ใช่ ลังนำฤกษ์ครับผม ก็จัดสร้างเพียง ห้าสิบเก้า ลังครับผม นั่นหมายความว่าจะสร้างทั้งหมด ห้าพันเก้าร้อย องค์ครับผม สำหรับพระพระปิดตารวยเหนือดวง หลวงปู่คีบ ธีรปัญโญครับผม วัดป่าสุทธาวาส ลักษณะองค์พระปิดตาก็ขนาดก็กำลังดีครับผม ไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปนะ สวยงามมากครับผม ก็รายการลุ้นก็มีให้ลุ้นกันมากมายครับผม สำหรับพระปิดตา รวยเหนือดวงหลวงปู่คีบอ่ะ ผมเปิดจองให้พี่ได้จองกันอ่ะ เพียงลุ้นละ สองร้อยห้าสิบ รวมส่งนะพี่นะ เปิดจองลุ้นละ สองร้อยห้าสิบ รวมส่ง จองสามลุ้น เจ็ดร้อย รวมส่งนะพี่นะ นั่นหมายความว่าถ้าพี่จองหนึ่งลุ้นก็ สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผม ถ้าจองสามลุ้นก็ เจ็ดร้อยรวมส่งครับผมก็ในนั้นคนที่ บูชาหรือว่าคนที่จองสามลุ้นก็จะได้ส่วนลดจากทางผมไปห้าสิบบาทอยู่ในนั้นนะผม ลักษณะองค์พระปิตาก็สวยงามมากนะพี่นะ รายการลุ้นต่างๆก็มีให้ลุ้นกันมากมายครับผม มีให้ลุ้นกันมากมายนะพี่นะ ก็ใบจากใบรายการก็มีให้ลุ้นตั้งแต่ประมาณ ห้าสิบกว่ารายการแล้วผม อันนี้พี่ต้องไปลุ้นเองนะพี่เพราะว่า รายการเนื้อหลักๆก็ดูจากใบรายการของรายการที่หนึ่งเลยพี่นะ ตะกรุดทองคำหนึ่งดอกแหละยังไงก็มีอยู่แล้วพี่ แต่จะได้ ลุ้นทองคำยันแท้ ตะกรุดทองคำแท้สามดอกอ่ะสิบเก้าองค์นั้นหมายความว่าในห้าสิบเก้าลังอ่ะก็ต้องไปลุ้นอีกครับว่า ไอ ไอสามดอกนี้ ทองคำแท้ตะกรุดทองคำแท้สามดอกอ่ะ มีสิบเก้าองค์จะอยู่ในรังไหนอะพี่นะต้องไปลุ้น ลุ้นอีกที่หนึ่งครับผม ก็รายการลุ้นมีให้ลุ้นมากมายนะพี่นะรายการ หลักๆรายการเซอร์ไพรส์ต่างๆก็มีให้ลุ้นกันมากมายนะสำหรับพระปิดตารวยเหนือดวงหลวงปู่คีบ ธีรปัญโญวัดป่าสุทธาวาสจังหวัด นครพนมนะผม ก็เป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่สวยงามน่าเก็บน่าสะสมครับผม เพราะว่าขนาดของพระปิดตาก็ ไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปขนาด พอดีครับผม ดูลักษณะขององค์พระปิดตาครับผม สวยงามมากแล้วพี่นะ สำหรับพระปิดตารวยเหนือดวงหลวงปู่คีบผมเปิดจองให้พี่ได้จองกันเพียงลุ้นละ สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะพี่นะ ถ้าพี่จองสามลุ้นก็ เจ็ดร้อยรวมส่งครับผม ผมเปิดบูชาจองลุ้นละ สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะพี่นะพี่ต้องไปลุ้นเองนะพี่ว่าพี่จะได้เนื้ออะไรเพราะว่า ทางทางวัดก็คะมาให้เรียบร้อยครับผม ก็ตามที่เอาผมเอาใบรายการให้ดูครับผมก็จะมีรายการ ให้ลุ้นกันมากมายนะพี่นะ มากกว่าห้าสิบกว่ารายการนะผม ต้องไปลุ้นเอาเองว่าพี่จะได้เนื้ออะไรนะ ก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่สวยงามมากสำหรับ พระปิดตารวยเหนือดวงหลวงปู่คีบนะครับผม สวยงามมากครับพี่นะ สำหรับพระปิดตาจะทำการพุทธาภิเษกในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับผม จากนั้นทางศูนย์จองก็จะ จัดส่งวัตถุมงคล วัตถุมงคลจะเริ่มจ่ายแจกจ่ายในให้กับ ศูนย์ประมาณปลายเดือนสิงหาครับผม สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะจองลุ้นนะ พระปิดตารวยเหนือดวงหลวงปู่คีบ ธีรปัญโญ ก็ผมเปิดจองเพียงลุ้นละ สองร้อยห้าสิบ รวมส่งนะพี่นะ ถ้าพี่จองสามลุ้นก็เจ็ดร้อยรวมส่งครับผม ราคานี้ราคาจับต้องได้สบายครับผมสำหรับพระปิดตารวยเหนือดวง หลวงปู่คีบธีรปัญโญ เป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่ สวยงามมากครับผม สำหรับรายการลุ้นก็ลุ้น ไม่ว่าจะเป็นลุ้นมือทองคำ ข้อมือทองคำอะไรพวกนี้ครับผม เพราะว่ารายการลุ้นต่างๆอยู่ในใบรายการหมดแล้วพี่ แต่พี่ต้องไปลุ้นเองว่าพี่จะได้เนื้ออะไร ผมก็จะเปิดจองให้พี่ได้จองกันเพียงลุ้นละ สองร้อยห้าสิบ รวมส่งครับผม บูชาสามลุ้น ก็คือจองสามลุ้นเจ็ดร้อยรวมส่งครับผม สำหรับ พระปิดตารวยเหนือดวงหลวงปู่คีบธีรปัญโญวัดป่าสุทธาวาสนะพี่นะ จังหวัดนครพนม ก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่สวยงาม พี่ๆท่านไหนที่เห็นคลิปแล้วสนใจอยากจะจองพระปิดตารวยเหนือดวงหลวงปู่คีบ ก็สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ ใต้คลิปได้เลยนะผมเพราะว่ารายการเซอร์ไพรส์ รายการลุ้นต่างๆที่อยู่ในลังอ่ะ มีเยอะครับผมมีเยอะเยอะมากมายครับผมแต่พี่ต้องไปลุ้นเองว่าพี่จะได้แบบไหนนะพี่นะ นี่ก็คือรายการลุ้นครับผม สำหรับ คนที่ชอบลุ้นก็ แวะเข้ามาจองลุ้นได้เลยนะผมสำหรับพระปิดตา รวยเหนือดวงหลวงปู่คีบ ธีรปัญโญครับผมสวยงามมากพี่ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมด้านหลังนะด้านหลังขององค์พระปิดตา ก็ต้องบอกได้เลยว่าสวยงามครับผม แต่ยังไงก็ดีก็ต้องไปลุ้นเอานะพี่นะว่าพี่จะได้แบบไหนนะ สำหรับพระปิดตารวยเหนือดวงหลวงปู่คีบผมเปิดจองลุ้นละ สองร้อยห้าสิบ รวมส่งนะพี่นะ ราคาจับต้องได้สบายครับผม เปิดจองลุ้นละสองร้อยห้าสิบ รวมส่ง จองสามลุ้นเจ็ดร้อยรวมส่งครับผมสำหรับพระปิดตารวยเหนือดวงหลวงปู่คีบ ธีรปัญโญ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากจะจองก็สามารถติดต่อเข้ามา ตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผม ก็ต้องบอกได้เลยว่า มีให้ลุ้นมากมายครับพี่ มีเซอร์ไพรส์ให้ลุ้นมากมายสำหรับลังลุ้น จำนวนการจัดสร้างก็สร้างไม่เยอะครับผมสำหรับพระปิดตารวยเหนือดวงจัดสร้างเพียงแค่ห้าสิบเก้าลังเท่านั้นครับผมสำหรับพระปิดตารวยเหนือดวง ลังลุ้นธรรมดานะ จัดสร้างเพียงห้าสิบเก้าลังเท่านั้นครับผม วัตถุมงคลรุ่นนี้จะทำการพุทธาภิเษกในวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมที่จะถึงนี้นะพี่นะณวัดป่าสุทธาวาสจังหวัดนครพนม และก็ ทางศูนย์จองก็จะเริ่มแจกจ่ายวัตถุมงคลประมาณปลายเดือนสิงหาคม พี่ๆท่านไหนที่เห็นคลิปนี้แล้วสนใจอยากจะจองก็เรียนเชิญได้ครับผมสำหรับสายลุ้นนะคนที่ชอบลุ้น พระปิดตารวยเหนือดวงหลวงปู่คีบผมเปิดจองลุ้นละสองร้อยห้าสิบรวมส่ง จองสามลุ้นเจ็ดร้อยรวมส่งนะผมอยู่ในนั้นก็จะมีส่วนลดอยู่ห้าสิบบาทสำหรับคนที่จองสามลุ้นนะ โอเคนะครับผม ยังไงผมฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามทางช่องไปด้วยนะครับ